เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน
เอาหนุ่มสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่เปียกยินดีเลย
ครับ
<laughs> ไม่เคยเห็นตัวจริงๆครับ
อ๋อดูแต่คลิป
ดูแต่คลิปพี่ดูแต่คลิปติดตามจากคลิปตลอดเลยไม่มี <laughs> ครับ
ครับ อันนี้ผมไม่ต้องสแกน คิว อาร์โค้ด เนาะ
อ๋อไม่มี
ขอให้ได้ยินเสียง
<laughs> ครับผม
ยินเสียงนี่จำได้เลย
นี่เสียงจำได้
อ๋อ
ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นใคร
อ่า
<laughs> อ่าพอได้ยินเสียงอ๋อเออใช่
ใช่
<laughs> พี่เจี๊ยบชัวร์ครับ
ไม่ต้องตรวจเลือดเนาะ
ไม่ต้องตรวจแล้ว
<laughs>
<laughs> ครับพี่
ช่วยแนะนำหน่อยครับตอนนี้ทำงานประจำอยู่ไหม
ครับตอนนี้ยัง
ไม่ต้องบอกบริษัทก็ได้
ครับ ครับเนี่ยตอนนี้ยังทำงานประจำอยู่ครับอยู่ที่โคราชครับ
อ๋อ
อ่าก็จันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์ครับอืม
ครับ อืมครับแล้วทำไมความคิดถึงอยากจะมาทำเกษตรปลูกที่บ้าน
เราอยากหาความมั่นคง
อ๋อ
เพราะว่าทำงานประจำเนี่ยถึงเวลา ห้าสิบห้าถ้าทำงานยาวเนี่ยห้าสิบห้าเดี๋ยวเขาไล่ออกละถึงเวลาเกษียณใช่ไหมครับ
อืม ครับผม
ก็ต้องออกแล้วพอถึงเกษียณเสร็จปุ๊บเราจะไปทำอะไร
ครับ
จะมาทำเกษตรตอนห้าสิบห้า ไม่น่าจะทันละไม่น่าจะมีแรงที่จะมาทำหรือว่าไม่มีความคิดที่จะจะมาทำว่าจะทำอะไรตีครับ
อ๋อ ครับ
อืม
อืม แล้วเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนแปลงนี้เลยไหมหรือว่าแปลงไหน
เนี่ยผมมีแปลงอีกแปลงหนึ่งอยู่ตรงนู้นเริ่มจากแปลงนู้นก่อนนะแปลงแปลงใหญ่ก่อนครับเป็นที่พ่อแม่ให้ครับก็เลยเริ่มจากตรงนู้นก่อนครับ
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวค่อยไปดูเนาะแต่แปลงนี้ก็ซื้อเอง
ครับ อันนี้ซื้อเองครับนี่
ครับ
มือตัวเองเลยพี่
โอ้เก็บเงินซื้อที่ได้ก็
<laughs> ครับ
นะ
อืม
ต้นไม้พวกนี้ก็คือมาเริ่มต้นปีไหนกันเนี่ย
อันนี้น่าจะสามปี สามปี น่าจะสามปีที่แล้วพี่
โอ้ต้นโตดีเนาะ
เริ่มปลูกครับสามปี
ครับผม
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยดิฮะแปลงนี้เป็นยังไงที่มาที่ไป
ที่มานี่ตตอนแรกหลังจากซื้อเนี่ยเราจะต้องผสมที่ก่อน
อืม
เพราะว่าที่มันต่ำใช่ไหมครับพอถมที่เสร็จก็ เอ่อแล้วค่อยมาปลูก เอ่อปลูกต้นไม้ครับ
อ๋อ ครับผม
อืม
อืม เริ่มต้นปลูกอะไรก่อนล่ะ
ตอนแรกนี่จะปลูกสักอ้อมก่อนอ้อมที่ ครับอ้อมที่ก่อน
อ๋อ ครับ
ครับ
ขุดปลูกเลย
อืม ขุดปลูกเลย
อ๋อ
<laughs> หลังจากที่ถมเอ่อดินเสร็จนะพี่แล้วก็ปลูกสัก เอ่อ
อืม
ตามตูดเลย
ครับ
ปลูกสักแซงแบบกล้วยพี่ก็ดูกล้วย
อ่าฮะ
เนี่ยอันนี้กล้วยพร้อมสักเลย
ครับ
ก็จะไม่ค่อยโตเพราะเป็นกล้วย กล้วยบ้านอะกล้วย อะไรนะ
เป็นน้ำว้าบ้าน
กล้วยน้ำว้าบ้านเราเนี่ยครับ
อ๋อ
อืม
ครับผม
ครับ
ก่อนตอนมาเริ่มต้นไปในคิดอะไรคิดไหมว่า เราจะอยู่กับมันตรงนี้อยากจะสร้างเป็นไม้ผลหรือจะสร้างเป็นไม้ป่าเนี่ย
อ่าใช่อันนี้แผนตัวนี้อยากเป็นสวนผลไม้ อ่าอยากมีเป็นสวนผลไม้แล้วก็มีต้นไม้ป่าด้วยนิดหน่อยอืมครับแต่ให้ร่มรื่นเพราะถ้าเป็นผลไม้หมดมันเหมือนจะเตี้ยๆใช่ไหมพี่
อ๋อ อ๋อ ใช่ใช่
ก็เลยอยากได้ไม้ป่าปนเข้ามาด้วยครับ
บ้าง อืม
อืม
ครับผม อ๋อ ไอการถมที่อะไรก็ทุนตัวเองหมดเลย
ทุนตัวเองหมดพี่ อ่าอาศัยดินใกล้ๆ
อ๋อ
ก็ตอนนั้น ก็ก็ โลละสองร้อยห้าสิบเลยยังไงเนี่ยเป็นหกล้ออะพี่
อืม อันนี้เงินจากทำงานด้วย
เงินจากทำงานครับ
แปลงเป็นแปลงที่เราสร้างบ้านอยู่ประจำเลยเนาะ
ใช่ครับ
ก็กะว่าคือเราจะ
อันนี้คือ
อยู่ที่นี่
วางแผนที่จะเกษียณเออแล้วก็อยู่ที่นี่เลย
อ๋อ
อ่าไม่ได้วางแผนจะคือจะอาศัยอยู่ที่นี่เลยเพราะว่าผมมีบ้านอยู่ในหมู่บ้านแล้วว่า มันติดถนนเสียงดัง
อืมครับ
รถวิ่งทุกวันเสียงดังนอนไม่ค่อย
ครับ
โอเคเท่าไหร่ครับ
อืม
ครับพี่
ครับผม งั้นการ การวางเป้าหมายของที่ดินว่าเราใช้ประโยชน์ที่ดินตรงนี้ยังไงก็ต้องชัดเนาะ
ครับใช่ใช่
ต้องชัด
ครับอืม
ไม่ใช่ว่าจะได้มาแล้วก็ปลูกปลูกไปเรื่อย
เอาไม่ใช่พี่ <laughs> ครับต้องวางแผนก็ทำเลเอ่อมันจะมีบ้านอยู่ตรงกลางใช่ไหมข้างๆนี่ก็จะทำเป็นสวน
ไม่ใช่เนาะต้องเข้าใจมาก อืม อืม
ครับแล้วก็มีสระน้ำอยู่ฝั่งนู้นครับ
ครับผม
สระน้ำนี่เอาไว้เลี้ยงปลาครับผมอืม
ครับผม
ครับพี่
ก็รวมกลมๆก็เริ่มได้สามปีไหม
ได้พี่ได้ได้สามปีได้อยู่ครับ
ปี อ๋อ
อืม
ครับผม แต่ก่อนสามปีเนี่ยการศึกษาของเราก็ต้องมาก
ใช่ครับก็จะดูตั้งแต่ก่อนหน้านี้และก่อนอ่าที่ที่พี่เปียกทำก่อนหน้านี้ครับ
ถึงสื่อถึงคนเหรอ
ใช่ถึงสื่อถึงคนแล้วตั้งแต่โน่นเลย
โอ
ครั้บแล้วก็มีเคยมีโอกาสไปดูของพี่พี่พี่หนึ่ง
อ๋อ
ครับแล้วก็นี่แหละก็ไล่ไล่ทำมาเรื่อยๆครับทีละนิดทีละนิดครับ
ครับผมเคยไปอบรมไหมฮะ
ถามเอ่อเคยไปดูกับพี่หนึ่งเหรอครับวันเดียว
อ๋อ
<laughs> หนึ่งวัน
ที่เหลือก็ YouTube
ที่เหลือก็ YouTube อย่างเดียวเลยหมดเลย
อื มครับผม
<laughs> ครับก็ได้อาจารย์จาก YouTube นั่นแหละอืม
แต่การ เขาเรียกที่ผมบอกว่าตกผลึกมันต้องชัดเนาะ
ครับ
ต้องชัดว่าเราจะทำอะไรกับที่ดินตรงนี้
อืม
อืมครับผม เห็นผลงานตัวเองแล้วเป็นไงบ้างครับต้นมงต้นไม้เขียวขึ้นนะ
<laughs> ใช่พี่ก็นี่ก็โอเคก็ดีก็ภูมิใจอยู่นะฮะ
ครับผม
ครับ
อืม
คือ เราทำเกษตรเราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อย
นะ
ต้องดูไปด้วยเอ่อทำไปเรื่อยเพราะมัน แล้วอย่างหนึ่งผมทำสองวัน
อืม
เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับเนี่ยก็ต้อง
อืม
อ่าใส่ใจกับมันคือจันทร์ถึงศุกร์นี้ต้องวางแผนแล้วว่าคิดแล้วเสาร์อาทิตย์นี้เราจะทำอะไรเสาร์อาทิตย์นี้จะทำอะไรครับจะใช้ประมาณนี้ครับ
อืม โอ้ จันทร์ถึงศุกร์อยู่โคราช
จันทร์ถึงศุกร์โคราช
เสาร์อาทิตย์กลับมาบ้าน
เสาร์อาทิตย์กลับบ้าน
อืมก็มีเวลาสองวันเนาะ
ครับ มีสองวันครับ
ครับผม โหทำขนาดนี้ได้ก็เจ๋งแล้วฮะ
<laughs>
แล้วจากที่ทำมาสามปีเนี่ย ได้เห็นอะไรไหมว่าควรปรับอะไรไหมหรือว่าเรามีพลาดอะไรตรงไหนไหม
เอ่อตรงพลาดนี่คือน่าจะเป็นเรื่องของ ดินคุณภาพของดินเนี่ยอันนี้มันเป็นดินถมนะพี่
ครับผม
อ่ามันจะยังไม่ดีเท่าไหร่ก็ต้องปรับปรุงดินเพิ่มเพราะมีบางต้นพี่ก็ดูมันก็ยังไม่โตเต็มที่ใช่ไหม
อันนี้ขุดแล้วปลูกเลย
ขุดแล้วปลูกเลย
อ๋อ
ครับแล้วก็อาจจะแบบเอ่อผสมดินนิดหน่อยแต่ว่าแบบดินยังยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
แต่เคยดูคลิปของผมที่ทำที่วังน้ำเขียวแล้วเนาะ
ครับเคยดูแล้วพี่ครับ
ที่เตรียมหลุมขุดเป็นเมตรอะนะ
ใช่ ครับ
อ่า
อืม
ก็จะเห็นความต่างเนาะ
ใช่ครับ
เห็นความต่าง ผมอันนี้ก็ก็สำคัญนะ
อ่า
ผมอยากจะบอกทุกคนว่าการเตรียมอาหารให้กับพืช
อืม
เนาะ
ครับ
อ่าอันนี้ขุดแล้วปลูกเลย
ต้อง
ครับ
<laughs> ครับ
อืม อ่านี่จะมีโซนด้านนี้จะเป็นไม้ผล
อันนี้จะเป็นไม้ผล
ครับ
ครับก็มีอะไรล่ะมี เอ่อมะพร้าวมีน้อยหนาน้อยหนานี่เป็นน้อยหนาบ้านนะน้อยหนาหนังบ้าน
ครับผม
ครับส่วนใหญ่จะเน้น อ่าบ้านๆหมดเลย
อ่าแล้วช่วงแล้งและช่วงแล้งจันทร์ถึงศุกร์เราไม่อยู่ใครรดน้ำให้
ก็ให้แฟนแฟนอยู่ก็ช่วยรดแล้วก็รดรดน้ำให้ก็บางทีก็ราดลงไปเลยเพราะว่าผมใช้โซลาร์เซลล์เนอะ
อืม
โซลาร์เซลล์ก็ปล่อยราดลงมาเลยครับ
ครับ
อืม เพราะว่าอาทิตย์หนึ่ง ก็รดน้ำเอ่อให้เขามาช่วยรดอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งเนี่ยครับอืมครับ
แต่นี่บำรุงตามหลังได้ครับผม
อืม
พวกไม้ผลเนี่ยเนาะ
ครับ
บำรุงตามก็เพิ่มปุ๋ยเพิ่มอะไรให้เขา
อืม
พอดินถมใหม่มันจะประมาณนี้แหละฮะ
ครับ
เนี่ยมันก็ต้องพัฒนาฟื้นฟูกันพอสมควร
อืม
คือถ้าไม่มีเวลาทำแบบผมที่ผมเตรียมหลุมเป็นเมตรเป็นเมตรอ่ะ
ครับ
เราก็ต้องมาบำรุงตามครับผม
อืมอืม
ถึงจะได้
ครับพี่
อันนี้รั้วรอบขอบชิดวางไว้หมดแล้ว
<laughs> เรียบร้อย
อันนี้ตรงสแลนนี้จะทำอะไร
จริงอ่ะวางแผนคืออยากเอ่อขายต้นไม้อ่าอยากอ่าตอนต้นไม้ของตัวเองอ่ามาไว้ขายอะไรอย่างเงี้ยพี่เตรียมไว้ก่อนครับ
อ๋อ
อืม
ครับ ก็เห็นตัวอย่างของพี่ปาแล้วเนาะ
ครับน่าละเออ
อันนี้ก็ทำควบคู่ไป
ครับ
ยังไม่ได้ลาออกมาเลย
ใช่ครับ
อันนี้จะทำอะไรนะ
จะทำ
โครงการ
จะทำแท้ง แท้งน้ำครับ ก็ต้อง
แล้วแต่ละเสาร์อาทิตย์เราต้องแพลนงาน
ใช่ ต้องแผนทุก <laughs> ทุกเสาร์ที่นี้ต้องคิดไว้ว่าจะทำอะไรก็สั่งแล้วก็มาทำครับ
ครับผม
อืม
นี่ถ้าออกมาทำเลยแบบไม่มีเงินเดือนนี่ก็โอ้โหยากกันนะ
ยากพี่เพราะว่า เอ่อตอนแรกผมก็เคยคิดว่าเฮ้ยเราต้องมีรายได้รายวันใช่ไหมรายวันรายเดือนเอ้ยรายวันรายสัปดาห์รายเดือนใช่ไหมแล้วก็มารายปีถ้าไม่มีแบบนั้นนี่ผมต้องมาหารายวันซึ่งน่าจะยาก
ยาก
แล้วผมก็จะมาเริ่มทำทีละนิดทีละอย่างนี่รับทางนี้กันไหมเรื่องให้เขาทำเทเลย ครับ ครับ
นี่ก็แผนไว้เรียบร้อย
แผนไว้พี่ ก็นี่จะ ได้ลูกลังมาลงว่าจะทำทางลงไปนี่ ครับ อืม
ตัวนี้ ตรงนี้จะเลี้ยงอะไรฮะ
เมื่อเมื่อก่อนนี่เอ่อเลี้ยงปลาดุก ครับแฟนเนี่ยอยากลองเลี้ยงปลาดุกเหมือนที่ผมเคยเล่าพี่ฟังนะว่าเฮ้ยตอนนี้เฮ้ยเปลี่ยนละ อ่าปลาดุกออกเลยมีมันมีแหนแดงแล้วก็เลยมาลอง แหนแดงดูซิเป็นไง
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาอยากลองแต่เห็นพี่ปุ๋งชวนอ่าทำเห็ดฟาง ครับ ก็จะลองเห็ดฟาง
ข้างหลังนี่เห็นมีคลองเล็กๆด้วย
<laughs> ใช่ครับ อันนี้ ใช่กับ เนี่ยครับ
นี่ปล่อยน้ำลาดคลองได้ด้วยนะ
เป็นน้ำลาดคลอง ก็คือจริงๆ เป้าหมายแรกๆเลยก็คืออยากได้ มีน้ำแล้วก็ เอ่อ รดมะม่วงกับกล้วย
ครับ
ก็แต่แรกตั้งเป้าไว้อย่างนั้นพอรอบมามาทีหลังนี่เอ๊ะเรามาปล่อยปลาได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเคยไปปล่อยปลาไปรอบหนึ่งพี่ ครับ
ได้ผลไหม
ไม่ค่อยได้เท่าไหร่คือ ปลามันไม่ เหมือนไม่ค่อยโตอะครับ
ครับ
อาจจะเป็นเพราะน้ำมันตื้นไหมอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน
ปลาอะไรที่ปล่อย
เป็นพวกปลานิลครับปลานิลน้ำ
ถ้าน้ำตื้นต้องเลี้ยงปลาดุก
<laughs> ใช่ครับน่าจะ ลองปลานิล
อ่าลองไปดูให้ครบพื้นที่นะคุยไปด้วย
ครับ ครับพี่ หรือไม่ก็
ถ้าสังเกตอย่างหนึ่งนะที่คนพืชไม่งามคือเราไม่ได้เตรียมดินให้เขา
ครับ ใช่โซนโซนนี้จะชัดเจนมากเลยเพราะว่า
ไม่ได้เตรียมอาหาร
น้ำขังน้ำแช่เพราะมันเป็นดินเหนียวครับพี่
อ่าฮะ
พอน้ำแช่เนี่ยฝรั่งผมใบเหลืองละ
ใช่
ครับ อืม
กล้วยพวกนี้ก็ขุดแล้วปลูกเลย
ขุดแล้วปลูกเลย
ครับผม
ทุกทุกอย่างในเนี้ยน้อยมากเลยที่จะปรุงดินแทบจะไม่มีเลย
ครับ
ปลูกเลยปลูกเลยแล้วก็มาบำรุงทีหลังครับอืม
นี่ต้องแก้มือนะ
ครับ <laughs> ก่อนก็เออเราคิดว่ามัน
แก้
คือคือผมมีความคิดอย่างหนึ่งตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็คือ อยู่ในถุงอยู่ในถุงเนี่ย ไม่โตหรอก
ครับ อ่า
ลงดินให้มันช่วยเหลือตัวเองด้วยแล้วก็ผมช่วยมันด้วยเนี่ยเออน่าจะไปด้วยกันได้อย่างเงี้ยก็เลยแต่จริงๆน่ะ อันนี้ก็โอเคแต่ว่าดินเราอ่ะน่าจะเป็น ถ้าดินมันดีมันก็จะจะดีใช่ไหมแต่ผมว่าดินไม่ดีมันก็ต้องปรับปรุงดินดินก่อนแล้วก็ค่อยมา เอาต้นไม้มาลงน่าจะดีกว่าครับ
อย่างน้อยก็เตรียมดินดีๆให้เป็นหลุมๆอ่ะเหมือนเราจะปลูกหลุมเนี้ยเราก็เตรียมอาหารให้เขาดีๆหลุมเนี้ย
อืม ครับ ครับ
คือไม่ได้เตรียมทั้งพื้น แบบหนึ่งไร่
ครับ
ขนาดนั้นไม่ใช่เราเตรียมเฉพาะหลุม
อืม ครับ
อืม ครับ มะพร้าวนี่ก็สามปี
มะพร้าวนี้ชุดนี้น่าจะสองปีอะครับมะพร้าวเพราะผมปลูกแซมมีสองรอบครับ
นี่สระที่ขุดที่แรกเลย
ใช่ครับ ตอนตอนนี้ตอนที่ทำอะครับเอาดินมาถมอ้อมเลย
อ๋อ
อ่าไม่ต้องขุดเอาดินมาถมอ้อมเลยแล้วก็ อ่าให้รถวิ่งไปวิ่งมาให้มันแน่น ครับพี่
เราก็ได้สระ
เราก็ได้สระ
อืมเว้นไม่ต้องถม
ไม่ต้องถม
ลึกประมาณเท่าไหร่
นี่น่าจะประมาณสามเมตรนะได้คือคือพื้นเดิมเลยน่าจะอยู่ประมาณสองถึงสามเมตร
เหรอ
ครับ
พื้นนาเดิมมันก็ต่ำต่ำ
ต่ำพี่ ถ้าเราดูตรงนี้เรารู้สึกเออมันสูง <laughs> แต่พอไปดูข้างล่างนี่น่าจะสามเมตรได้ครับ
โอ้ปล่อยปลาไปเยอะนะครับเนี่ย
เยอะพี่เป็นตรงนั้นสิ
เนี่ยทำมาแบบนี้ควบคู่ไปสามปีมาเนี่ย
ครับ
พอมั่นใจไหมมั่นใจไหมว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่โรงงานแล้ว
เพราะว่าอันนี้มั่นใจฮะอีกสองปีนี่ผมแมวแล้วผม bye bye
ครับ
bye bye โรงงานละ เพราะว่าเคยจับปลาแล้วก็เลยมานั่งคิดดูให้เราได้เท่าไหร่
ครับผม
เออเคยชั่งปลาก่อนหน้านี้ฮะก็ได้เยอะครับอืม แต่ตอนนั้นนะปล่อยลองซ้อมก่อนแต่ตอนนี้ก็จริงๆนี่ก็เยอะอยู่ครับปล่อยปลาไปประมาณ
อือฮึ
สามพัน นะ
โอ้โหเยอะอาเยอะนะ
ปลานิล
ปลาหลายชนิด
อ่า สองพัน ปลาทับทิมอีกพันหนึ่งครับ
ไม่ได้เลี้ยงอาหารไหม
มีเลี้ยงอาหารครับอยู่นู่นก็ให้บ้างแล้วก็บางทีก็เอาไอ้แหนแดงอะครับมา
อ๋อ
ให้มันบ้าง
เดี๋ยวไปลองให้อาหารตรงนี้นะ
ครับพี่
สังเกตไหมว่าเสาร์อาทิตย์หนึ่งมันจะไวมาก
<laughs> คือใจ
เวลาจะหมดไวมาก
ใจเรานี่จะมาแต่สวนละเราไม่อยาก ทำงานเท่าไหร่แล้วถ้าคนใจไม่เอาแล้วนะ
อันนี้โซลาร์เซลล์นี้ทำยังไง
<laughs> ตัวนี้ตอนแรกเตรียมไว้ทำเป็น อ่าเหมือนน้ำ เหมือนเพิ่มออกซิเจนในน้ำอะครับ
อ๋อ
อืม เพิ่มออกซิเจนในน้ำก็หย่อนไปแล้วก็ให้น้ำมันพุ่งขึ้นครับ
โอ้บ่อนี่ก็ไม่ต้องใหญ่โตเนาะแค่นี้ก็พอแล้ว
ครับแค่นี้ก็พอแล้วนี่ถือว่าปลายังผมว่ายังน่าจะปล่อยได้อีกนะ
ครับผม
เดี๋ยวลองให้อาหารดู
โอ้เยอะนะฮะ
ครับ
เยอะอยู่ ก่อนหน้านี้อดีตเลยเนี่ยเคยคิดจะมาทำเกษตรไหมครับ
ไม่
<laughs>
<laughs> ก็เหมือนที่คุณแม่บอกเนาะคือทำเกษตรมันยากมันเหนื่อย
อ่า
อ่าเราก็อยากส่งให้ให้ลูกไปเรียนไปทำงานที่มันสบายสบาย
ครับ
สุดท้ายก็มันจริงมันมันไม่ตอบโจทย์อะตอนตอนเป็นเด็กเราจะรู้สึกเหนื่อยเนาะไม่ให้ไป นาไปเมื่อก่อนนี้เขาเกี่ยวเกี่ยวมือใช่ไหมครับพี่
ครับผม
อ่าเราก็ไปเกี่ยวกับเขาแหละแต่เราเหนื่อยร้อน
อืม
อืมแต่พอมาถึงสมัยเราเราต้อง ไม่ใช่ละ
ครับ
อ่าเหนื่อยร้อนนะคือเราได้ออกแรงออกกำลังกายด้วยครับ
แต่เราก็ไม่ได้ทำเหมือนเดิมแล้ว
ใช่
คือเราไม่ได้ทำนาทั้งหมด
ครับ
อ่า ครับ พอเอาเข้าจริงมาวิถีเนี้ย พอจะมั่นใจไหมครับว่ามันไปได้
มั่นใจมากเลยตอนนี้ก็คือนี่แหละครับถึงตั้งเป้าไว้เลยสองปีนี้ผม
อืม
ออกแน่นอนครับ
ออกก่อน อ๋อ
คือคือเราไปทำงาน ที่โรงงานเนี่ยมัน เราคือคือถ้าเราทำแล้วมีความสุขก็โอเคก็ดีก็ทำไปแต่ถ้าเราทำแล้วรู้สึกไม่ใช่แล้วเนี่ยมันมันไม่มีความสุขนี่ผมเอาความสุขตัวเองมาเป็นที่ตั้ง
ครับผม อ่าฮะ อืม
อืมถ้าทำอะไรแล้วมีความสุขทำไปนั้นดีกว่า
ครับผม
ครับ
แต่เราก็ต้องมีการเตรียมการ
ใช่พี่
ว่าเราออกมาแล้วจะจะมีอะไรรองรับ
ครับ
อืม
ต้อง plan เนี่ยวางแผนเนี่ยต้องชัดเจน
ครับ
อืมต้องให้มันชัดเจนถ้าถ้าอย่างนั้นเราจะออกมาแล้วเราจะจะลำบาก
อืม
อืม
จากที่คิดว่าจะมีความสุขอาจจะกลายเป็นความทุกข์ก็ได้
<laughs> ครับ
งั้นการวางแผนสำคัญเนาะสำหรับคนจะลาออกมาเนี่ย
วางแผนสำคัญ ใช่ใช่อย่างน้อย ทำดูก่อนถ้าถ้าจะมาสายเกษตรนี่ต้องลองทำดูก่อนทำเล็กๆก่อน
ครับ
ว่าใช่ไหม
ครับ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้หรือว่าเอาไปแบบอื่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะเกษตรมันมีตั้งหลายอย่างใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องพืชเรื่องน้ำเออเรื่องปลา
ครับ
อะไรอีกล่ะมีเยอะแยะใช่ไหมเราก็ค่อยค่อยหาเอาว่าเราถนัดอะไรเราชอบอะไร
ครับผม อือฮึ
ครับ
เอาเข้าจริงสุดท้ายคนก็กลับมาพึ่งที่ดินเนาะ
ใช่ใช่พี่เพราะสุด
ประเทศไทยต้องกลับมาสู่โซนนี้
ครับสุดท้ายเราก็ต้องกิน
นะฮะ
เนาะต้องกินต้องมีที่กินที่อยู่
ใช่ครับ
อืม
โควิดมีส่วนช่วยกระแทกเยอะไหมฮะ
โอ้โควิดนี่เต็มเต็มเลยเพราะว่า กินก็ คือมีเงินแต่ว่า ไม่รู้จะซื้ออะไร
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ซื้ออะไรไม่มีอะไรจะขายให้เราเราจะมีเงินไปทำไปทำไมใช่ไหมพี่อืม
ใช่ครับ แต่ถ้าตรงเนี้ย
แล้วก็ ครับ
เป็นหลุมหลบภัยได้ไหม
ได้เลย <laughs>
เนาะ มีผลกระทบเยอะไหมฮะที่โรงงานโควิดอ่ะ
จริงๆมันเป็นโรงงานประเภทเอ่ออิเล็กทรอนิกส์นี่มัน ก็มีครับแต่มันน้อย
อืม
อ่า
ครับ นี่ก็บ่อเล็กๆนะฮะมีประมาณสองสามพันตัว
ครับ
นะครับผม ลองโยนบีสกกรรมได้ไหมเนี่ย ปลาทับทิมเยอะนะครับเนี่ย
ปลาทับทิมกับปลานิลนะครับเลี้ยง เลี้ยงแค่สองปลาเนี่ยครับ
อ๋อ แต่ความเชื่อของคนโบราณเนาะพ่อแม่เราก็จะฝังว่าเฮ้ยเกษตรกรมันลำบากเกษตรกรมันต่ำต้อยเนาะ
ใช่ใช่พี่ลำบากไม่อยากให้ลูกมันลำบากเราก็ต้อง
แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปจนกลายเป็นพนักงานบริษัทแม่งโคตรลำบากเลย
<laughs> พี่ไปทำงานตั้งแปดชั่วโมง
เออ
เออ แต่อยู่นี่ถ้าแปดชั่วโมงทำของตัวเองนี่ผมว่า
รวยตายเลย
ผมใช่น่าจะได้ไปกว่านี้ละ
อ่า แต่ก็ถือว่าโรงงานบริษัทก็มีคุณูปการแหละเนาะ
คือ คือมันต้องวางแผนเหมือนที่เราพูดกันตอนแรกอะพี่ว่าเฮ้ยเราจะเอาเงินมามาทำอะไรมาทดลองไม่ใช่เอาเงินถ้า
ครับพี่
เงินก็ต้องใช้ให้มันถูกใช่ไหมครับ
อืม
อืม
ครับผม
ถ้ามีเงินแล้วเก็บไว้ตอนห้าสิบห้าแล้วมาทำมึงมันก็
อืม
จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับแต่อันนี้เราทำ อ่าได้เงินมาแล้วก็มาลงทุน
ครับ
กับสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักคิดว่าใช่มันก็
อืม
ถูกไหมพี่อืม
แต่ถ้าคนกินคนเที่ยวนี่ไม่เหลือนะเงินเนี่ย
<laughs> มีเท่าไหร่ก็ไม่พอถ้าถ้าถ้ากลุ่มนั้น
อันนี้ก็ต้องเก็บเนาะต้องมีเป้าหมายที่ชัดแล้วก็เก็บเงิน
อืม ใช่ใช่ครับ
อืม
อืม
ครับ ก็ต้องยอมรับว่าเกษตรจริงๆมันก็ต้องมีทุนแหละ ช่วงแรกอ่ะ
ใช่พี่ครับ
เออคุณไม่มีทุนมันก็เริ่มยาก
ใช่
อ่ะอย่างเงี้ยเออสมสมที่ซื้อที่ถมที่อย่างเงี้ยขุดบ่อปลาอะไรเอาปลามาลงเงี้ย
ครับ
คือทนทุนทั้งนั้นแหละ
ทุนทั้งนั้นพี่
อืมแต่ต้นทุนพวกเนี้ยมันจะยั่งยืนขึ้นเมื่อการเวลาผ่านไป
อืม ใช่ครับ
อือฮึ
อย่างผมมีเวลาน้อยใช่ไหมเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็ต้องใช้เอาเงินนั่นแหละมามาใช้
ครับผม มาช่วย
ใช่ไหมครับมาช่วยให้
ช่วยทำงาน
ใช่ครับช่วยทำงานแล้วก็เรามาดูที่ตรงไหนที่ต้องเอ่อได้ต้องปรับปรุงแล้วก็อืมคือ ต้องต้องบริหารเวลาแล้วก็เงินของเราด้วย
อืม
ครับ
ครับ
อืม
และในตรงเนี้ยตรงที่บ้านเนี่ยสองไร่กว่าๆนี่มีอะไรต้องเพิ่มเติมอีกไหม
ผมมองมี ผมอยากลงสวนไอ้ต้นไม้อีกอีกหน่อยเพราะมันยังแคบมันยังพื้นที่มันยังได้อยู่
อืม ครับผม
ครับยังได้วางยังต้องปลูกอีกเยอะครับ
อืม
อืม
แต่อย่างที่ผมเห็นเนาะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันเนาะ
ครับ
ผมอยากให้บำรุงต้นไม้
อืม
บำรุงต้นไม้ตามเพิ่มอาหารให้เขา
ครับ
มันจะ ถีบตัวขึ้นไปอีกเยอะเลย
อืม
ครับ
เอ๊ะเคยมีไอเดียว่าเฮ้ยถ้าเราถ้าอย่างผมจะเอ่อเลี้ยงหมูอีกสักสองตัวตรงเนี้ยมันมันจะเป็นยังไงครับ
อืม ครับ ก็ลองดูครับลองดู
เนาะ เพราะว่าเราจะได้เอ่ออะไรนะปุ๋ยใช่ไหมพี่อืม
ได้ปุ๋ย แต่เป็นประเภทหมูหลุม
อ๋อหมูหลุมจะดีกว่าใช่ไหมพี่ครับ
ครับหมูหลุมจะดีกว่าที่เขาใช้กัน
อืม อืม
นะ ก็คือเราค่อยๆเติมไปเนาะในระยะอีกสองปีกว่าเราจะลาออกเนี่ย
ครับ
มันยังมีโอกาสที่จะเติมเพราะเรายังมีทุน
ครับ
เอาทุนตัวนี้มาเติมเติมให้โครงสร้างมันดี
ครับ
ครบเงี้ยครับ
อืม
อีกสองปีข้างหน้ามันคงจะสมบูรณ์มากขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่พี่
อย่างเงี้ยฮะ
สองปีนี่มะพร้าวผมน่าจะได้กินแล้วไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่อืม
ไม้ผลอื่นๆอย่างที่ผมบอกแต่เราต้องบำรุง
ครับ ให้มัน
อาหารเขาด้วย
ครับ
ครับผม
อืม
อืม เดี๋ยวเราไปดูแปลง
อีกแปลง
นาอีกแปลงหนึ่งเนาะ
ใช่ครับอันนั้น
ว่าเริ่มต้นยังไงจะได้เห็นว่าคน
ครับ
ที่ทำงานโรงงานเราต้องเตรียมแผนยังไงบ้าง
ครับพี่
ครับ
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน
หนุ่มแนะนำหน่อยครับ ตรงนี้สิบสี่ไร่อะไรบ้าง
ตอนนี้ เมื่อก่อนเป็นที่นาสิบสี่ไร่คราวนี้ ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนมาเป็นป่าเนี่ยผมลองทำนาก่อน ทำนามาก่อนแล้วก็มาคิดดูว่าต้นทุนเป็นยังไงค่าใช้จ่ายเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงสรุปคือ ขาดทุนถ้าคิดค่าแรงด้วย ครับก็เลยปรับเปลี่ยนแต่ว่าผมไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะผมเปลี่ยนทีละนิดก่อนทีละครึ่งทำทีละครึ่งมันมีสิบสี่ผมก็เริ่มทำขุดสระแล้วก็น่าจะประมาณสักหกไร่เจ็ดไร่
อืม
เอา ดินสระมาถม
ครับ
แล้วก็ปลูกต้นไม้ครับปลูกป่า
อืมแล้วอย่างขี้เหล็กพวกนี้ก็ปลูก
ครับปลูกทุกต้นอยู่แถวๆนี้ปลูกทุกต้น
อ๋อ ครับ
น่าจะเป็น
แล้วคันที่เดินกันมาเนี่ย
ครับ
มันมันใหญ่มางี้มาแต่ที่แรกวะ
ใช่ครับมันแบบนี้ตั้งแต่ที่แรกคือเราแบ่งที่กันคนละครึ่งกับที่ข้างๆดันดันเอามาเป็นทางเดินครับ
อืมครับผม และสระลูกนี้ล่ะ
สระตรงนี้เป็นสระเก่า
ครับผม
สระเก่าสระตั้งแต่เดิมละครับ
อ๋อ ทำไมเลือกขี้เหล็กครับ
ขี้เหล็กมันโตเร็วคือคือที่เลือกขี้เหล็กเพราะโตเร็วแล้วก็ได้ร่มอย่างหนึ่ง
อืม
ขี้เหล็กเนี่ยขออะไรนะได้อ่าได้จากศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้
อ๋อ
อ๋อเขาให้ส่วนใหญ่มีแต่ขี้เหล็กตอนนั้นก็เลยเอาขี้เหล็กนี่แหละปลูกก่อนครับ
อันนี้ปลูกปีไหนฮะ
อันนี้น่าจะสี่ห้าปีหกปีหกปีแล้วพี่อืมแปลงนี้น่าจะหกปีแล้วครับ
ประมาณห้าเจ็ด
ได้ครับ
เจ็ดห้าแปดเนาะ
ครับ
สะเดาก็ปลูก
สะเดาบางต้นขึ้นเองครับพี่
อืม
เอาบางต้นมีขึ้นเองครับ
ครับผม
ก็คือไม่ได้ตัดมันก็ ส่วนใหญ่มันอ่าป่านี่มันจะมีสะเดาประดู่ใช่ไหมครับ
อืม อ๋อนี่ของเดิม
ใช่ครับมีของเดิม
ครับ
ถ้าแปลกไปจากนี้เราเราเราปลูกละ
ปลูกเองหมดเลย
ครับ
อ่าไปทางไหน
เข้าทางนี้ครับ
จะพาพาเดิน
ตอนแรก <laughs> จะจะบอกให้พี่ปุงเข้าทางนี้
สระลูกแรกนี่จากงบ พัฒนาที่ดินสระ
ไม่สระนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่ครับเพราะอันนี้
อ่า
เอ่อพ่อขุดเอาดินไปถม บ้าน
อ๋อ
ครับอันนี้ นานแล้วครับ
ครับ มีต้นไม้ใหญ่กี่ต้นเนี่ยทีแรกเลยเนี่ย
ต้นประดู่ใหญ่ๆเนี่ยครับต้นเดียว
ต้นเดียว
ครับ มีต้นประดู่เก่าเอ่ออะไรนะมะขามป้อมเก่าแล้วก็ต้นอะไรนั่นผมไม่รู้จัก เก่าที่เหลือปลูก
โอ้ขี้เหล็กโตไวจริง
เออแล้ว ครับแล้วก็ต้นอะไรนะไอ้
กระถิน
ไม่ครับก็เลยไปนิดนึงอะไอ้นั่นอะบ้านผมเรียกพญากระบุกอะ
อ๋อกี่ซึกวะ
อ่าน่าจะแบบนั่นแหละครับอันนี้อันนี้เก่า
ครับ
ครับ ที่เหลือปลูก ครับ
และขอบเขตแดนที่ดูจากภาพมุมสูงมันมีคันน่ะนะทำหมดเลย
อืม ทำครับ
คันฝั่งนู้นก็ทำ
ทำด้วยพี่อืมเพราะเราอยากได้ถนนอ้อมที่
อ๋อ
อ่า แล้วก็ปลูกต้นไม้ขอบ ครับ
ครับ อันนี้จากที่เรายืนเนี่ยเป็นดินจากเอาสระมา
ใช่ครับ
ดินในสระอ๋อ
ดินในสระ
ครับ มันก็จะเป็นดินก้นสระเลย
ใช่ใช่พี่ดินจะเหนียวมาก
อ๋อ
<laughs> เนี่ยตั้งแต่ก่อนโควิดไม่ได้เข้า
อืม
มันก็จะ รก
ครับ ตอนนั้นมาปลูกคนเดียวเหรอ
คนก็ครับก็จะมีแฟนด้วยบางทีครับ
อย่างพวกกระถินก็ปลูก
ปลูกครับ
กระถินใบพาน
ก็กระถินนี่น่าจะพร้อมกับไอ้อะไรนะขี้เหล็กอะครับ
อ๋อ
หกปี ห้าปีหกปี
ตอนนั้นคิดคิดยังไงจะให้พื้นนี่เป็นอะไรเป็นป่าบอก
ตอนพื้นที่อันนี้วางแผนว่าจะเป็นป่าอย่างเดียวพี่อืม เพราะว่าเราเรามองว่าเอ๊ะทำนามัน มันมันไม่ได้อะไรแล้วใช่ไหม
อือฮึ
เราก็อยากให้เป็นป่าดีกว่าเพราะว่าอนาคตเราก็ เออเฮ้ยต้นไม้มีราคาแล้วก็ค่อยตัดหรืออะไรอย่างนี้ไปครับ
สระลูกนี้กว้างขนาดไหน
นี่น่าจะประมาณหนึ่งไร่ครับ
โอ้
สระนี่ไร่หนึ่ง
ครับผม
แต่มันเป็นสอง step นะพี่คือ ฝั่งนู้นจะลึกแล้วก็ขยับมันก็ก็จะตื้น
อ๋อ
ครับ
ครับ
ที่ที่ทำอย่างนั้นเพราะว่าเรา เราขุดตามพื้นที่แล้วก็ตามงบด้วย
อืม
อืม
มันมันมีเสียค่าทอยดินไหม
อันนี้สองร้อยครับค่าทอยดินจากสระนี้ผมพื้นที่เนี่ยสองร้อย ครับ
โอ้ก็ถือว่าสูงนะ ซื้อดินตัวเองเนี่ย
<laughs> ครับ น่าจะ
แล้วก็มีอีกสี่ไร่ที่ว่าซื้อเพิ่ม
ใช่ครับอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ โอ้
อันนี้เราเราไม่ได้ถมดินครับพี่แล้วก็แค่ยกเป็นร่อง แล้วก็ ปลูกเลย
ครับ อ้าวมีสูบน้ำอะไรอยู่
นี่ มันมันมีมันมีน้ำขังอยู่คราวนี้ผมก็เปิดทิ้งไว้เลยเพราะว่าผมมีโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนั้นแล้วก็ลากปั๊มจุ่มมาแล้วก็
อ๋อ อ๋อ ครับ
ดูดออก
อันนี้ที่ปลูกเอ้ยซื้อที่เพิ่มสี่ไร่
ครับ
ปลูกป่าทั้งหมด
ปลูกป่าทั้งหมดมีไผ่อยู่ตรงนู้นประมาณน่าจะสักไร่หนึ่ง
ครับผม
ครับที่เหลือเป็นแบบนี้หมดเลย
อืม
ครับ ก็จะรกหน่อย <laughs> มันได้ตัดเลย
โอ้ยาอย่างนี้ไม่น่าไม่น่ากลัวหรอก
ครับ
มันก็สูงแค่นี้แหละ
อืม
ถ้าต้นไม้เราพ้นแล้วก็จบละ
ครับ
อืม พวกนาข้างๆนี่ญาติหมดเลยเหรอ
ญาติครับฝั่งนี้อันนี้จากนี้ไปเป็นญาติหมด
ถึงแบบว่าเราเราปลูกต้นไม้ติดแดนเขาไม่ว่าอะไรหรอก
เอาไม่ว่าเขาก็ชอบไงเขาก็อยากปลูกด้วยอืม้
โอ
ครับ
ครับ
อืม
แปลงนี้ตั้งใจเป็นป่าให้หมด
ตอนนี้ป่าให้หมด
ทีนี้เราก็แต่ว่าไปทำแปลงบ้านก่อน
ทำที่บ้านก่อนทำแปลงที่สวนก่อนอืม
อืมที่เราอยู่ประจำเนาะ
ใช่ครับเอาตรงนั้นให้เสร็จทำทีละอย่างเนาะเออแล้วก็อันนี้ค่อยมาเป็น
ครับผม
รอบสองครับ
แต่ก็เห็นนะว่าต้นเนี้ยปลูกพวกเนี้ยก็ไม่ได้ดูแลเยอะ
ใช่ใช่อันนี้ปลูกทิ้งเลยปลูกแล้วดูเลยอันนี้ดูเหมือนจะมีเด็กๆอ่ะมาช่วยเด็กอ่าลูกหลานนะมาช่วย
อ๋อ ปลูก
มันก็เลยจัดทีๆแล้วก็มีส
ครับ
สองต้น
นั้นผมว่าเอาไม้ทนแล้งพวกเนี้ยมาลง
ครับ
ขี้เหล็ก
อืม
ไม้พวกเนี้ยไม้ตระกูลทนแล้งมาลงสะดงสะเดาเงี้ย
อืม ครับ
ถ้าเราไม่มีเวลามาดูมาก
ครับ
อืม ครับ อันนี้ก็ลงอะไรไปบ้างต้นไม้อะฮะ
อันนี้ก็จะมี ประดู่ อ่าอะไรนะมะค่าโมงมีสะเดามี
อ๋อฮะ
มีตะเคียนด้วยนะ
อ๋อ
อ่า อ่ามีอะไรอีกล่ะ
ครับ
มีต้นแต้วด้วย
อ๋อ นี่กล้ามานะ
ครับอันนี้ซื้อด้วย
ครับ
ก็มีตายครับแล้วก็ปลูกไอ้เจ้ากฐินเทพาแซมอยู่ตรงนู้น
อ๋อ
ครับ
อันนี้ประสบการณ์จากปลูกป่าในนา
อันนี้ปลูกป่าในนา
คิดว่ามันต้องปรับอะไรไหม
ถ้าปลูกป่าในนาเนี่ยจะเจอปัญหาเรื่องเวลาฝนมาน้ำมาเยอะๆเนี่ยเนี่ยเราต้องแล้วนี่ผมพยายามทำพื้นที่ให้มันเอียงแล้ว
อ๋อ
อ่าเอียงไปด้านหนึ่งแล้วแล้วก็ให้มันต่ำด้านหนึ่ง
อ๋อ
ให้น้ำมันมารวมกัน
ครับ
ครับแล้วก็ค่อยจัดการสูบออกหรือ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เราไม่ได้ยกล่องใช่ไหม
อันนี้ยกร่องมาหน่อยนึงครับยกร่องครับ
อ๋อมัน
แต่มันได้ใช่มันตื้นไปมันต้องสูงกว่านี้ครับ
ตื้นไป เอาในฐานะมนุษย์เงินเดือนเนาะมีอะไรจะฝากให้กับ
ครับ
พอคิดพี่น้องที่ อยากมาทำเนี้ยจะควรยังไงดี
ครับถ้าใครอยากมาทำประมาณนี้แบบเนี้ยทำเกษตรเนี่ยวางแผนก่อน
ครับผม
วางแผนแล้วก็ทดลองทำ ทำทีละนิด
ครับ
ถ้าใช่ก็ ค่อยทำต่อไปเลยยาวๆครับประมาณนี้
ครับผม แต่ควรจะทำควบคู่ไป
ใช่เรา <coughs> เพราะว่าเราเราจะต้องทำเอาทำงานเอาเงินก่อนทำงานเอาเงินด้วยแล้วก็เอาเงินอะมาบริหารอ่ามาใช้จ่ายปลูกต้นไม้ เอ่อใช้คนงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำโครงสร้างแปลงทั้งหมด
ทำโครงสร้างให้มันเรียบร้อยครับ
ครับ
เพราะโครงสร้างนี่ใช้เงินเยอะเงินใช่ครับใช้เงิน
ใช้เงินเนาะดูแล ครับ โอเคขอบคุณครับ
ครับดีดีครับ
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดิน อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย